ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพา ทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อพ่อแต้มจะพามาสรุปเลขรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็วัน เลขเขาก็สิออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับมีอยู่สิบกว่าอาจารย์สิบกว่าสำนักพี่น้อง แต่ว่าพ่อแต้มก็สิบ่ได้เขียนเป็นตัวเลขให้ได้อพี่น้องเด้อก็สิให้เบิ่งไปทีละอาจารย์อาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับว่าได้ตัวใดเด่นตัวใดเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง พ่อแต้มจะเริ่มจากปู่สามแปดได้พี่น้องเด้อ ครับนี่ครับหนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยปู่สามแปด ครับบนวิ่งเก้าตัวเดียวพี่น้อง มาครบบนเนี่ยบสามสี่ห้าเก้าศูนย์ ส่วนปูจับคู่เก้าศูนย์เก้าสี่สี่เก้าศูนย์ บนพี่น้อง ส่วนล่าง ศูนย์กับหนึ่ง นะครับ แต่ปูเป็นเน้นที่สี่ได้พี่น้องเด้อสี่หนึ่งสี่ศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์สามศูนย์สามหนึ่ง เน้นสี่หนึ่งตัวเดียวเฉียนเฉียนพี่น้อง ปูสามแปดเนาะครับเนาะแคปหน้าจอครับผม ครับ ไปต่อที่เซียนขาดปัดได้พี่น้องเด้อของปูแคปหน้าจอแล้วเนาะพี่น้องเนาะปูสามแปด ครับ เอาเซียนขาดปัดได้พี่น้องเด้อ ครับเซียนขาดปัดบนล่างบนวิ่งศูนย์ตัวเดียวพี่น้อง เจ็ดสี่ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดสี่พี่น้อง ล่างสองหนึ่งตัวเดียวเฉียนเฉียน อันนี้คือของเซียนขาดปัดได้พี่น้องเด้อ ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม เลขบอหลายหางเนาะพี่น้องเนาะขอให้ปังๆนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวได้พี่น้องเด้อ ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับชุดในตารางพี่น้องหนึ่งสี่ห้าศูนย์เก้าแปด ครับส่วนเอามาเด่นบนล่างสี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้า นะครับส่วนเลขสามตัวก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบ สอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวน้ำได้พี่น้องเด้อ เลขเด็ดสีแยกคอกวัวดอกครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่หวยซองเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ หวยซองเงินล้านนี่งวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อเข้าแต่ว่าเป็นเข้าตัวกลับ นะครับมีเจ็ดสาม สองหกงวดที่ผ่านมาพี่น้องงวดนี้ บนล่างวิ่งลูดสามกับหกเน้นที่สามพี่น้อง มีสองสามห้าสามเจ็ดสามเก้าสาม หนึ่งหกสองหกเจ็ดหกเก้าหก ขับกลับตัวด้วยนะพี่น้องเด้อเน้นห้าสาม เก้าสามหนึ่งหกเก้าหกตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าปังๆคอยแตกทั้งบนทั้งล่างนี่เนาะพี่น้องเนาะ หวยซองเงินล้านนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ คอยแตกปังๆนะงวดนี้พี่น้องเนาะแตกทั้งบนทั้งล่างอีก ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ เซียนชัยวานงวดที่ผ่านมาบ่เป็นเขาอยู่บ่พี่น้องพอแต้มกันลืมมันโดดเนาะ ครับงวดนี้ ให้บนล่างวิ่ง สามกับศูนย์เน้นที่สามพี่น้อง สามหนึ่งสามหกสามเก้า ศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะเลขสามตัวก็ตามนี่พี่น้อง กลับตัวด้วยนะครับ เอาคอยแตกคอยปังๆเด้อเซียนชัยวาน ครับพี่น้อง เอฟ ซี จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายได้อพี่น้องโอ้เซียนหนองคายงวดนี้ให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่งดีๆพี่น้อง บนวิ่งสามกับห้า สามหนึ่งสามห้าสามหกพี่น้อง เน้นสามห้าสามหก ชุดล่างสองกับเก้า ศูนย์เก้าสามเก้าหกเก้ากลับตัวด้วยว่าท่าน นะครับนี่คือเซียนหนองคายนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้องแคปหน้าจอแล้วบ่พี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ โอ้ปู่คำชะโนดเด้อพี่น้องเด้อ ครับปู่คำชะโนดนี่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับพี่น้องที่พ่อเตรียมเอามาลงนะครับ เอาทางงวดนี้เข้างวดหน้าพ่อเตรียมมีตามไม่อีกนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งสามกับเก้า เด่นสามเก้าสามหกลองเก้าหกเก้าเจ็ดพี่น้องเลขสามตัวนะครับ หกสามเก้าเจ็ดสามเก้าเนาะพี่น้องเนาะ หวยปู่คำชะโนดนะพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเนาะปู่คำชะโนดนะครับ เอาไปต่อครับผมโอ้ส่วนกันไหลด้วยพี่น้องเด้อสามเก้าสามหก ครับไปต่อที่ปู่กูแก้วพี่น้อง ปู่กูแก้วบนล่างวิ่งลูดแปดตัวเดียวพี่น้อง แปดสามฟันตัวเดียวเน้นๆแปดสามกับหนึ่งแปดนะพี่น้องเนาะปู่กูแก้วนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่คำชะโนดนะครับ โอ้ปู่กูแก้วโอ้พอเตรียมกันนะอยู่ใกล้กันหลาย <laughs> เอาแคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่กูแก้วนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ ครับปู่ศรีสะเกษ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบนล่างวิ่งลูดแปดกับสองเน้นที่แปดพี่น้อง แปดสองแปดสามแปดเจ็ดแปดห้าเน้นแปดสองแปดห้าพี่น้อง ขับกันห้าเจ็ดสองเก้าหลักร้อยห้ากับสองเน้นที่ห้าพี่น้อง ส่วนเลขสามตัวก็ห้าแปดสองห้าแปดเจ็ดตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามักชอบตัวใดกับพิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหนองหาน เด่น บนล่างเก้าตัวเดียวพี่น้องโอ้เลขงวดนี้ สามห้าเก้าห้าเก้าสาม ครับเน้นเก้าห้าเก้าสามพี่น้อง ครับเลขสามตัวก็ตามนี้นะพี่น้องเนาะสามเก้าห้าห้าเก้าสามเลขกลับกันไว้ซื้อพี่น้องเซียนหนองหานนะครับ เอาจับหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขลับวงในนะพี่น้องเด้อ งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับพี่พอเตรียมมาฝากพี่ฝากน้อง ครับบน บนวิ่งหนึ่งกับสามเน้นที่หนึ่งพี่น้อง หนึ่งสี่หนึ่งแปดสามสี่สามแปด ครับเลขล่างเพิ่นให้มานะครับเลขวิ่งล่างนี่สามตัว ต้องมีหนึ่งตัวในนี้มันว่านะศูนย์สามหกพี่น้อง ติดล่างนะครับเนาะอันนี้เป็นของแถมมานะครับ เอาขอให้ปังปังคอยเขาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มกะ ขอให้ เอฟ ซี สุขๆกันมันกันนะครับ เอาเขางวดนี้งวดหน้าพ่อแต้มตามมาให้อีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มชุดนี้ ชุดล่างนะพี่น้อง ครับปล่อยต่องวดนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ งวดที่ผ่านมากับเข่าสามเจ็ดตรงๆนะพี่น้อง งวดนี้พ่อแต้มไก่มาวิ่งสามตัวเดียวห้าสามหกสามแปดสามเก้าสาม รู้สึกว่าจะเป็นเลขดังเลขอันไปแล้วล่ะพี่น้องเนาะ เก้าสามดังก็อย่าเอาลืมหกสามน้ำเด้อพี่น้องเด้อ หกสามนะครับเนาะตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ นี่คือชุดล่างนะครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยให้เด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาชุดบนนะพี่น้องบานนี้ ครับชุดบนชุด จะว่าสรุปแล้วพี่น้องไม่เลขบอลายหางพี่น้อง ครับบนวิ่งเจ็ดกับศูนย์พี่น้องเน้นที่เจ็ด ระวังศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะพี่น้องเด้อ ครับพอเตรียมเน้นให้กับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองพี่น้อง ครับคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้อ แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับหรือว่าผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาเอาเรียงกันไปนี่พี่น้อง บนกับล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดที่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาไว้พ่อๆกับพ่อแต้มจริงเนาะพี่น้องเนาะหลังหวยออก นะครับสามโมงครึ่ง สามโมงสี่โมงโดยประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะพ่อๆกับพ่อแต้มอีกนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับเอาชัดเจนนะเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไว้พบพ้อกันอีกหลังหวยเล่าโอ้หวยรัฐบาลไทยออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ขอลาไปก่อนพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม